สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาอัปเดตผักหน้าร้านนะคะ ต้นนี้คือตะไคร้งอกแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่ปลูกไว้ในกระถาง เหมือนจะเยอะเกินไปนะคะเพื่อนๆ ปกติกอกอเดียวก็น่าจะได้แล้วนะคะ กระถางนึงนี่เนาะ อันนี้ใส่เข้าไปสี่ เหมือนจะต้องเอาออกค่ะเพื่อนๆ ไม่งั้นมันจะแน่นเกินเนาะ เดี๋ยวเอาต้นใหญ่สุดไว้ เอาเล็กๆออกไป เอาเล็กๆไปใส่ล้อยางดีกว่า มันจะเยอะเกินไปแล้วมันจะแน่นเนาะ ใบชะพูก็งามค่ะเพื่อนๆ ตัดยอดเขาทิ้งไปให้เขาแตกใหม่ กำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆดู แตกเยอะเลย แตกใหม่ ใบสวยๆค่ะ อ่อนๆ อันนี้พริกกะเหรี่ยงต้นเดียวที่มีนะคะเพื่อนๆ เม็ดก็นิดเดียว สุกแล้ว <laughs> สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ มีเม็ดด้วย สุกแล้วด้วย นี่ค่ะ แต่เม็ดไม่ยาวเท่าของป้าบัวนะคะเพื่อนๆ ดอกเขาก็เยอะอยู่แต่เขาร่วง ร่วงไปเยอะเลย ไม่ค่อยติดค่ะเพื่อนๆ ดอกเยอะอยู่ นี่ดอกกุ้ยช่ายนะคะ ดอกกุ้ยช่ายค่ะ จะหวงเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ ต้นนี้ก็เจี๊ยบเขียวนะคะเพื่อนๆ มีดอกแล้วแต่ไม่รู้จะติดให้หรือเปล่า ต้นเขาผอมเกินไป <laughs> ผอมมากค่ะ ไม่ได้บำรุงเขา มีออกออกดอกแล้วค่ะ อันนี้ขิงน้อยค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้ในเข่งนะคะ ก็แตกอยู่ค่ะ มีแตกหน่ออยู่ ปลูกไว้ในเข่งค่ะ ส่วนมิ้นกระถางนี้ก็ยังงามอยู่นะคะ ไม่ได้ตัดเขา แต่เอาเชือกมามัดให้เขาตั้งตรงๆมันเกะกะค่ะ เขานอนลงมาแล้วก็จะเกะกะกับกระถางอื่นๆ ข้างล่างเขาก็แตกใหม่เต็มเลยค่ะ ส่วนต้นนี้ที่ตัดแต่งไปนะคะ แตกยอดใหม่แล้วค่ะ แตกยอดใหม่แล้ว ส่วนอันนี้จิงจูฉ่ายก็เริ่มงอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่ปลูกไปเริ่มงอกแล้วค่ะ นี่กระชายดำนะคะเพื่อนๆ กระชายดำค่ะ เอาเข้ามาวางวางไว้เฉยๆ ก็แตกหน่อขึ้นมาค่ะ อยู่โคนพริกค่ะ อยู่โคนพริก ตรงกระถางพริกก็จะมีดอกอัญชันด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ ดอกใหญ่ๆ อัญชันนะคะ ตัดทิ้งค่ะมันเกะกะ แต่ก็ออกดอกอยู่ส่วนกะเพราที่เราเอามาชำไว้ในถุงก็รัดอีกแล้ว งอกงามอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ งามอีกแล้ว สี่ถุงนั้นเอาไปลงล้อยางแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ชำไว้ใหม่อีกแล้ว งามอีกแล้วค่ะ กะเพรานะคะอันนี้ผักไชยาเพิ่งตัดเข้าไปนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แตก แตกยอดสวยแล้วค่ะ เพราะต้นสูงแล้วเราก็ตัดแต่งเข้าใหม่ค่ะ ออกยอดสวยค่ะ สูงเกินไปเก็บกินไม่ถึงนะคะเพื่อนๆ เราตัดยอดเข้าไปแล้วก็แตกให้ใหม่ จะได้ต่ำๆค่ะเห็นไหมคะตั๊กแตน โอ้กำลังแทะค่ะ น้องตั๊กแตนกำลังแทะใบนี่ดู กำลังแทะจริงๆนะคะเนี่ย กินใบแหว่งค่ะเพื่อนๆ กินแบบไม่เกรงใจคนปลูกเลยนะคะ อ๋อน้องกำลังกินจริงๆ โอ้กินจริงๆ <laughs> นึกว่าเกาะเฉยๆนั่นกินใบแหว่งไปแล้ว แหม่เนาะ ว่าจะพามาอวดหน่อไม้ฝรั่งค่ะ วันนั้นเก็บไปแล้วหน่อหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแหวกให้ดูโผล่มาอีกหน่อหนึ่งแล้วค่ะ ปลูกหน่อไม้ฝรั่งแต่ก็เอาอะไรต่ออะไรมาใส่ไว้เต็มเข่งไปหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแหวกให้ดูค่ะ อุ้ย วันนี้หน่อใหญ่กว่าเดิมค่ะเพื่อนๆนี่ หน่อใหญ่กว่าเดิมค่ะ เดี๋ยวสูงอีกนิดนึง เก็บกินอีกค่ะ ไม่ปล่อยไว้นะคะเพื่อนๆ พอเราเก็บกินไปเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาให้ใหม่อีก หน่อเขาจะมีตลอดเลยค่ะ ปลูกในเข่งก็ได้กินนะคะเพื่อนๆ วันนั้นเอาไปหน่อเล็กกว่านี้ วันนี้หน่อใหญ่ <laughs> ดีใจจังเลย แต่ต้นเราจะไม่เหลือไว้เยอะนะคะ นี่ตอนนี้เหลือแค่สองต้นสามต้นเองค่ะ ตัดออกนะคะเพื่อนๆ โอ้ยหน่อไม้ฝรั่ง ปลูกในเข่งนะคะ ได้กินนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ผักเป็ดแดงค่ะ เขาก็ลามลงไปนู่นแล้วก็จับเขาปัดขึ้นมาบนนี้ <laughs> ลงไปในกระถางคนอื่นค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ